ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สี่ กับ เก้า ฟัน สี่ เจาะ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และ เก้าแปด ตัวเน้น สี่หก ชุด สาม ตัว สามสี่หก และ หกเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ